เกิดอะไรขึ้นคะ
ไปโรงเรียนเปิดเทอม ไม่ใช่เปิดเทอมหรอกเขาหยุดหลายวันเขาป่วยไงเขาหยุดนานมากพอจะไปก็เลยอาการหนักเลยอ่ะ ตอนนี้น้องพิมเปิดเทอม2แล้วเป็นยังไงบ้างคะพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อมหนูไม่อยากไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไปโรงเรียนนี่เด็กโตกับเด็กเล็ก
ที่พิมพ์เปิดเทอมส่วนนัชชาเนี่ยเหมือนเปิดเทอมเหมือนกันเพราะว่าหยุดไปนานมาก
เหมือนเปิดเทอมกันเพราะหยุดไปนานเป็นลงโควิดใช่ก็เลยหยุดแล้วก็มันต่อจากช่วงปีใหม่ด้วยปีใหม่มันก็หยุดหลายวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยยาวเลย พิมพ์ส่วนพิมพ์เขาหยุดเทอมแล้วก็มาเปิดตอนนี้อะไรอย่างนี้เทอมนี้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะสนุกไหมปิดเทอมเนี้ย
สนุกมากเลยค่ะไปเชียงใหม่่จัดปาร์ตี้เยอะมากปาร์ตี้วันเกิดหนูปาร์ตี้วันเกิดคนนู้นคนนี้ปาร์ตี้ปีใหม่
มีไปเชียงใหม งานปีใหม่โน่นนี่นะ
ไปดรีมเวิลด์ด้วย
สนุกไหมชอบอะไรสุด
สนุกมากค่ะชอบอ้อ ชอบเชียงใหม่ชอบเชียงใหม่
ชอบเชียงใหม่
กินยาอะไรคะนัชชา อยากแก้แพ้โอ้แบบนี้ชนะทุกสิ่งแน่นอนปา
จะกินแล้วจะได้ชนะแน่นอน
ตอนนี้ร่าเริงแล้วเห็นไหม มาเล่าให้ลูกอูฟังเร็วมาพร้อมยัง
กินเสร็จแล้วก็นอน
กินเสร็จแล้วก็นอนนี่อยู่ตั้งหลายวันทำอะไรบ้างคะนัชชาฮะ เล่าให้ลูกฟังสิ
แล้วอูพังหน่อยเร็วหยุดหลายวันทำอะไรคะ
เร็ว ทำอะไรบ้างที่หลูให้ดอกไม้เต็มเลยดีใจไหม
อันนี้สวยสุด อันนี้สวยสุด อันนี้ สวยสุดอันนี้สวยสุด
คืออารมณ์นี่มัน เราดูตอนเดียวอารมณ์แค่เธอหยิบกระเป๋าเดินมันก็ร้องแล้วอะแล้วก็
ตอนนี้เต้นละเต้นละ
อารมณ์ขึ้นลงมากเลย
อ๋อ
อะไรนะ เท้าเจ็บโอ้อยู่ดีๆก็บอกโอ๊ยอะไรนะ
เจ็บท้องท้องเสียไปโรงเรียนได้
เจ็บท้องท้องเสีย อยู่ดีๆก็ท้องเสียขึ้นมาซะงั้น
ลุงอูหนูตื่นตั้งแต่ตี 4
โอ้จริงเหรอแล้วนอนกี่โมงคะนอนเร็วไหม
นอนทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ฮะนี่ไงป้ากวงไปด้วย เปิด ด้วยไม่ลงมาไม่ลงมาเร็ว
อ๋อช้าช้านะชา เอา
จะกรี๊ดทำไม
นั่นไงนั่นไง
อันนี้กระเป๋าพี นี่ทำไมวันนี้เราออกรถมาฟ้ายังมืดอยู่เลยอะป๊าป๊า
อ๋อเหรอออกตี 4ไง
ฮะ
ตี 4
เราตี 4เหรอไม่ใช่ตอนนี้หน้าหนาวพระอาทิตย์มันยังไม่ขึ้นมันขึ้นช้า
อุ้ยนะชาดูหมาตัวนี้เร็วหมา
ไหน
เนี่ยเห็นไหม
ไหนไหน ไหนไหนไหน ไม่ใช่
เขารู้ว่าเราพยายามจะหลอกให้เขาหยุดร้องไห้
ไม่ได้รอ
ไม่ได้เราเฮ้ยป๊า
นะ
พี่สาบอกว่าตรงหน้าโรงเรียนนัชชามันมีขุดท่อด้วยนะ ต้องระวังนะขุดท่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาก็ซ่อมอะไรเนี่ยนัชชารู้ไหมเขาซ่อมอะไรแล้วยังไงนะรถมันจะเบียดพอรถมันเบียดอ่ะมันก็จะติดฉะนั้นป๊าป๊าต้องระวังนะคะ รู้เปล่า
อ้าวเหรอนัชชา
ใช่ไหมมันขุดตรงไหนบอกลุงอู่ด้วยนะลุงอู่จะได้หลบไม่งั้นเดี๋ยวตกลงไปอ่ะ
นี่เหรอคะนัชชา
มันขุดรูเท่านี้
เท่าไหน
เท่านี้
โอ้โหทำไมขุดรูใหญ่จังเลยอ่ะแล้วมีรถตกลงไปไหม
ไม่มีรถมันใหญ่แล้วมันตกลงไปไม่ได้
อ๋อขุดรูใหญ่แต่ว่ารถตกไม่ได้แต่ใหญ่กว่าเด็กใช่ไหม แล้วมี
แล้วเด็กมีเด็กตรงไปไหมคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีอ๋อ
เขากันไว้
อ๋อโอเคแต่นั้นชามบอกลุงอู่ด้วยนะว่ามันอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวเผื่อลุงอู่ตาไม่ดีแก่แล้วว่าตกลงไปรู้เปล่า โอเค
นี้
ใช่ถ้าเกิดหนูอยู่ประถมเอ้ยอะไรนะมัธยมหนูจะย้ายมารั้วสีม่วงอันนี้ ม่วงฟ้า
ถ้าเกิดว่าหนูอายุเท่าพี่พิมพ์หนูจะเรียนที่นี่
เออใช่ ก็จะเดินใกล้ขึ้นนิดนึงดีไหม เออแล้วหนูเดินมาโรงเรียนคนเดียวได้เลยเนี่ยเหมือนพี่ๆพวกเนี้ยเห็นไหมพี่ๆพวกเนี้ยเขาเดินมาเองได้เลย เปิดอ้ายระวังลูก
มาลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาพรึด
หรือ
บ๊ายบายนะจ๊ะ
เจอกันยังสวัสดีค่ะลูก
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ นี่ไง หายร้องเลยเห็นไหมแต่กรี๊ดกรี๊ดตรงแม่เขานิดนึงเสร็จแล้วพอเข้ารถแล้วเราก็พูดถึงเรื่องอื่นเบี่ยงเบนก็หายนะตะกี้ตอนลงรถไม่ร้องเลยนะป๊าป๊า
อารมณ์แปรปรวนมากนะชา
ใช่ตอนลงรถเมื่อกี้คือยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เล่าเรื่องนู่นเรื่องนี้
ไม่เหมือนจิ๋วนะจิ๋วตอนเล็กคือเขาจะอารมณ์ต่อเนื่อง
เขาจะต่อเนื่องตอนจิ๋วเล็กๆคือเขาจะร้อง
ร้องคือร้อง
ร้องคือร้องยาวเลยแล้วก็ไปถึงโรงเรียนก็แล้วครูเอาไปก็หลอกล่อแบบอย่างเงี้ยหลอกเอ้ยนู่นนี่อะไรเงี้ย
ไม่สามารถหลอกได้
ก็หนูรู้ไงคะว่าป๊ากับแม่พยายามหลอก
เขาไม่ฟัง
ออก
หนูดูออกเหรอตั้งแต่ตอนเล็กๆอะเหรอหนูถอดเสื้อผ้าด้วยนะ
เฮ้ยน่าเกลียดมากเลยอะ
ไม่หนูถอดชุดนักเรียนเพราะหนูไม่อยากไปโรงเรียนพอใส่ชุดนักเรียนแปลว่าไปโรงเรียนไงหนูก็จะแกะกระดุมออกแกะกระดุมออกอะไรเงี้ยแม่ต้องเอาชุดไปใส่ในรถตอนเช้า แล้วชุดเป็นสีขาวฟ้า ต้องหลอกล่อว่าน้องพิมพ์ชุดเนี่ยเหมือนชุดโรโบคาโพลิ จำได้ไหม แล้วเขาเลยยอมใส่เพราะว่าโรโบคาโพลิเป็นตัวการ์ตูนสีขาวฟ้าไงเป็นรถตำรวจที่เกาหลี ต่อไปนี้ก็คือไปส่งพี่พิมพ์ที่โรงเรียน เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังน้องพิมพ์เนี่ยคือคงใครบางคนเอ้าทำไมเพิ่งมาเปิดเทอมหรืออะไรยังไงก็คือน้องพิมพ์อ่ะเขาเรียนที่อินเตอร์ซึ่งอินเตอร์มันก็จะมี2แบบนะแบบอังกฤษกับอเมริกาซึ่งมันก็ปิดเทอมไม่เหมือนกันอีก
ใช่
คือโรงเรียนไทยก็ปิดแบบนึงโรงเรียนอินเตอร์แบบอังกฤษก็แบบนึงโรงเรียนอินเตอร์แบบอเมริกาแบบนึงของน้องพริมเนี่ยเขาจะเป็น3เทอมใช่ป่ะมี3เทอมพอเทอม1ปุ๊บก็จะหยุดเทอมตอนเทอม1จะเปิดเทอมตอนเดือนสิงหาใช่ไหมแล้วก็มาหยุดเทอมเอาเดือนธันวาเปิดเทอม2เนี่ยประมาณเนี่ย10
ใช่
มกราใช่ไหมแล้วก็ ไปปิดเทอม2ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วก็มาเปิดเทอม3ช่วงหลังสงกรานต์แล้วก็พอเดือนกรกฎาก็ปิดเทอม3แล้วก็ขึ้นชั้นใหม่ตอนสิงหานั่นแหละก็ปิดแบบนี้มีอันนี้ด้วย
ใช่
half term break ก็คือว่าเหมือนกับเรียนไปได้ครึ่งเทอมเบรกอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปิดแค่อาทิตย์หนึ่งปิดอาทิตย์เดียวเป็น half
นับจำนวนวันเรียนแล้วอะพอๆกับโรงเรียนไทยไหม
พอๆกันแหละเวลาเรียนก็จะพอๆกันไม่ได้ว่าปิดมากกว่าแต่เขาแบบเหมือนปิดบ่อยปิดบ่อย
ที่
เขาไม่อยากให้เด็กลืมไงคะถ้าปิดนานเกิน
ๆปิดนานเกินเดี๋ยวเด็กจะคิดถึงโรงเรียน <laughs> ครับกับเดียดิวอ่ะคือเดียดิวเขาก็อยู่โรงเรียนอเมริกันเหมือนกันไงมันก็จะปิดไม่ได้พร้อมกันอ่ะบางทีเดียดิวปิดครับก็ไม่ปิดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะใกล้เคียงกันมากกว่าแม่ก็ว่าดีนะสมมติเรียนไปครึ่งเทอมมีเบรก5วันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนปิดเทอมใหญ่ไม่ต้องปิดนานนัก อยู่บ้านเยอะไม่ดีไปโรงเรียนดีกว่าใช่ไหม
หนูว่าอยากหยุดแบบว่า2 เดือนค่ะ
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกป้าชอบแบบไหน
มาว่าแบบนี้จินเตอร์นี่ดีกว่า
แบบน้องพิมพ์อะเนาะ
อืม
ทำไม
หยุด
ไม่แต่เด็กไม่ได้หยุดยาวนะคะ
ก็โห5วันก็เยอะแล้วเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้เราได้ไปเที่ยวในช่วงเวลาที่ไม่เคยไปใช่ป่ะเมื่อก่อน <laughs> เอ๊ะอันนี้มันเป็นนัยสำคัญหรือเปล่าป๊า
เป็นไง
สำหรับแม่ใช่ไหมก็คือว่าเมื่อก่อนน่ะเราไปเที่ยวเราก็จะต้องรอช่วงเมษาหรือว่าช่วงตุลาแค่นั้นเลยแค่นั้น
แล้วคนจะเยอะใช่ไหม
คนก็จะเยอะแล้วก็ไปเที่ยวได้แค่ฤดูเหล่านี้แต่ตอนนี้จะเริ่มไปเที่ยวฤดูอื่นได้แล้วที่มีเบรกมีอะไรอย่างนี้ก็คอยติดตามว่าจะได้ไปไหมนะ ที่บอกว่านัชชาหยุดยาวเนี่ยก็เพราะว่านัชชาเขาเป็นโควิดเขาเป็นโควิดตั้งแต่กลางเดือนก่อนโน้นก่อนปีใหม่ครึ่งเดือนเลยเสร็จแล้วก็เป็น หลังจากเป็นโควิดเป็นลองโควิดอีกก็เลยแบบคราวนี้หยุดยาวเลยแล้วก็จนมันเนี่ยโหหยุดเกือบเดือนน่ะแม่ว่าเกือบเดือนได้ฉะนั้นมันเลยเหมือน
เรากับว่าปิดเทอมเลย
เราปิดเทอมเลยหยุดนานมากเหมือนหยุดนานกว่าพี่พิมพ์อีกนะ ก็เลยเนี่ยพอมาเริ่มใหม่ก็เอาใหม่ร้องไห้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเปิดเทอมใหม่เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ